สถานการณ์ฝุ่นก็ก็ต้องต้องดูแล
ใช่ค่ะใช่ค่ะวันนี้สถานการณ์ไม่ค่อยดีนะคะโดยเฉพาะในพื้นที่ของกรุงเทพมหานครแล้วก็อีกหลายพื้นที่ทีเดียวค่ะค่าฝุ่น
นะครับ
PM สองจุดห้า พุ่งขึ้นเป็นสีแดงในห้าจังหวัดเลยนะคะเห็นเมื่อวานนี้เอ่อคือเขาก็จะมีการอะไรเขาเรียกเลยคะจัดจัดลำดับอะ
อืม
ค่าอากาศที่สะอาดบริสุทธิ์หรือว่าค่าอากาศที่อันตรายทั่วโลกเนี่ยก็ปรากฏว่าทั้งเชียงใหม่แล้วก็กรุงเทพมหานคร
ติดอันดับโลกนะ
ติดอันดับโลกนะคะติดอันดับ
อืม
top ห้าของโลกนะคะที่อากาศแย่ที่สุดเลยนะคะอย่างเมื่อวานนี้เนี่ยนะคะก็ค่าอากาศก็ไม่ดีสักเท่าไหร่ทีเดียวนะคะค่าฝุ่น PM สองจุดห้า อยู่ที่ สิบสองถึงหนึ่งร้อยยี่สิบเก้า ไมโครกรัมนะคะที่สูงที่สุดคือหนึ่งร้อยยี่สิบเก้า
โอ้โห อ่ะ
ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรนะคะซึ่งคุณจะเห็นว่าแผนที่ถ้าเป็นสีแดงๆเนี่ยอันนั้นคือแบบมันแย่สุดแล้วแล้วก็สีส้มนี่ก็แย่ตามมาด้วยนะคะพบเกินมาตรฐานที่
ครับ
ห้าสิบ ใน ห้าสิบหก พื้นที่ด้วยกันค่ะแล้วก็ระดับที่เป็นสีแดงส่งผลกระทบกับสุขภาพนั้นก็จะมีกรุงเทพมหานครสมุทรสงครามนครพนมเชียงใหม่ลำพูนนะคะโดยคาดการณ์ว่าในวันที่ สองถึงสี่ กุมภาพันธ์ก็คือวันนี้พรุ่งนี้มะรืนนี้ค่ะในพื้นที่กทมและปริมณฑลภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะมีแนวโน้มค่าฝุ่น PM สองจุดห้า เกินมาตรฐานนะคะเพราะว่าอากาศปิดแล้วก็นิ่งด้วยค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งหนึ่งที่เราจะต้องทำก็คือการดูแลตัวเองนะคะ
อืม
ทางคุณหมอสุวรรณชัยวัฒนายิ่งเจริญชัยอธิบดีกรมอนามัย เตือนไปยังพี่น้องประชาชนค่ะว่าอากาศแบบนี้ส่งผลกระทบกับสุขภาพอย่างแน่นอนนะคะคุณจะมีอาการจากน้อยไปหามากแสบตาคันตาน้ำตาไหลคัดจมูกมีน้ำมูกแสบคอแสบจมูกไอแห้งๆคันตามร่างกายก็จะมีเหมือนกันนะคะหรือถ้าหากว่าใครที่มีอาการหนักๆเนี่ยจะถึงขั้นแน่นหน้าอกหายใจลำบากหายใจมีเสียงหวีดเหนื่อยง่ายเลยทีเดียวนะคะก็ประเมินตนเองด้วยกันละกันนะคะโดย คุณหมอก็บอกว่าสิ่งหนึ่งที่จะช่วยได้ก็คือการ ลดหรืองดการออกไปทำกิจกรรมนอกบ้านนะคะหรือถ้าจำเป็นจะต้องออกนอกบ้านกรุณาสวมใส่หน้ากากป้องกันฝุ่นค่ะใส่หน้ากากอนามัยธรรมดาไม่พอแล้วนะคะต้องเป็นหน้ากากอนามัยที่กันฝุ่น PM สองจุดห้า ได้และถ้าหากว่ามีอาการผิดปกติต้องไปหาคุณหมอทันทีเพราะว่าเรื่องฝุ่นถึงแม้จะเป็นเรื่องเล็กๆนะคะแต่มันอันตรายถึงชีวิตเลย
ครับ
นะคะ
อ่ะนี่ก็เรื่องของสุขภาพเรื่องของสภาพแวดล้อมที่มีผลต่อสุขภาพร่างกายของเรานะครับ